โอเค ครับทนายครับเรื่องของใบสั่งที่ไปที่มามันเป็นยังไงครับกรณีนี้
ครับ คืออย่างนี้ครับ มี ท่าน บิ๊กโจ๊กนะฮะ ได้โทรศัพท์มาหาผมว่า เราอะ ถอยดีไหม พี่ก็เลยบอกว่าถอยได้ยังไง เรามีน้องๆอีกตั้ง8 คน นะครับที่ถูกดำเนินคดี แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งด้วย พี่ถือว่ากลั่นแกล้งนะฮะ แล้วโดนถึงบิ๊กโจ๊กด้วย มันยอมไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้เรากำลัง รบกันอยู่ แล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย อยู่ๆเนี่ยจะมีคนมาสั่งเนี่ยคงไม่ได้ แล้วพี่ก็ถามว่าใครแกบอกว่าพี่อย่ารู้เลยใช่ไหมฮะ แล้วผมก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร พี่ก็ทำต่อไปกันแล้วกันในส่วนของพี่นะครับ แต่ถ้าน้องเนี่ยคิดว่า พี่เนี่ย ไม่สามารถทำ คดีต่อไปได้ก็ให้ถอนออกไปแต่ถ้าให้พี่หยุดพี่ไม่หยุดเพราะว่าตอนนี้ มันกำลังรบนางกำลังรบกันอยู่เปรียบเทียบนะ แล้วมาเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยมันไม่ได้ มันลบอย่างเงี้ยมันไม่ชนะไม่ใช่ว่าเราจะดันทุลังนะ แต่ว่าเราดูแล้วสถานการณ์แล้วเนี่ยตอนนี้ ฝุ่นมันยังตลบอยู่เลย เราก็ยังอยู่ในสนามรบอยู่เลยรวมถึงไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กหรือว่าไม่ว่าจะเป็นน้อง8 คนเนี่ยมันอยู่ในสนามรบอยู่เลยยังเป็นตายเท่ากันเลยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะออกจากสนามรบเมื่อไหร่ พี่ก็อึดอัดนะ พี่ก็เลยโพสต์เรื่องยิงธนูไปเลย ว่าในขณะที่พี่รบเนี่ยนะครับ กำลังได้เปรียบอยู่เนี่ยในสถานการณ์นี้พี่ถือว่าพี่ได้เปรียบอยู่ใช่ไหมครับ อยู่ๆปั๊บเนี่ยมาสั่งเบรกพี่เนี่ยพี่คงทำให้ไม่ได้ แต่ส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาจะ หยุดหรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่านแต่ผมมาหยุดไม่ได้เว้นแต่ว่าเขาจะถอนผมจากการเป็นทนายครับ ในส่วนของผมเองก็เหมือนกัน ก็มีคนเนี่ย โทรศัพท์มา แล้วก็พูดในทำนองที่ว่า ให้เบาๆหน่อย เหมือนกับไประวังตัวหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็มีการเขียนข้อความบางช่วงบางตอนเนี่ยซึ่งอยู่ในโทรศัพท์พี่นี่แหละ พี่ก็เฉยพี่ไม่ได้พูดอะไร ใช่ไหม แล้ว เมื่อวานพี่ก็เลยโพสต์ไปอีกทีหนึ่ง บอกว่าเราเป็นทนายสายชน สู้ไม่ถอย ทางใครทางมัน งานของผมเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมายุ่ง ส่วนงานของคุณเนี่ยคุณก็ทำไป ชีวิตผม นะ ลูกความเนี่ยผมก็ต้องดูแลรับผิดชอบณเวลานี้เนี่ย ผมเห็นว่าในความเห็นของผมเนี่ย ว่าทั้งบิ๊กโจ๊ก แล้วก็ทั้ง น้องๆทั้ง8คนเนี่ย ถูกรังแก นะครับ จะรังแกโดยใครหรือไม่อย่างไรเนี่ยไอ้นี้เนี่ยเราไม่ทราบนะครับแต่พฤติกรรมนี่มันบอก พฤติกรรมมันบอกว่า ทั้งสองเนี่ยทั้งสองส่วนเนี่ยถูกรังแกเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูแลและปกป้องลูกความของเรา ซึ่งคำว่าลูกความเนี่ย มันมีตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว ลูกความ ก็คือลูกของเรานั่นแหละ ไม่ใช่เป็นคำศัพท์ใหม่เลยนะแต่ว่าผมมาขยายเอง เพราะลูกความนี่คือลูกของเรา ใครทำร้ายลูกความก็คือทำร้ายลูกเราใครรังแกลูกความก็คือรังแกลูกเรา การที่ผมพูดเช่นนี้ไม่ได้พูดเองมโนเองนะเป็นคำที่มีตั้งแต่โบราณที่ว่าลูกความเพราะฉะนั้นผมแค่ขยายความ ไม่ใช่ว่าอนันตชัยเนี่ยมันจะ แบบ action หรืออยากดังหรือเขาสั่งให้ถอยและไม่ถอยเนี่ยคือเราการทำงานของเราเนี่ยเราอยู่บนพื้นฐานในความถูกต้องและเป็นธรรม เรา
กันจะ
เขาไม่ข่มขู่หรอกแต่เขาบอกว่าน้องก็ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันแค่นั้นเอง
คุยกันนานไหมครับกับพี่
ใช่ไหม คุยกันไม่นานหรอกครับ ผมตอนนี้ผมก็ไม่รับสายเขาไปแล้ว ไม่ใช่ตำรวจครับแต่เป็น อีกคนหนึ่ง นะครับน่าจะเป็นสายเดียวกับ คนที่เขาบอกบิ๊กโจ๊กอะไรมึง
คือเป็นคนกลุ่มเดียวกันแต่ไม่ใช่คนคนเดียวกับโจ๊ก
น่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
แต่ก็คือเป็นข้าราชการตำรวจนี่แหละ
ไม่เป็นอ่ะ
อ๋อไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นด้วย
แต่ว่าอยู่ในแวดวง
อยู่ในเวทวงนี้
มีความสนิทสนมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ คุยกับผมนี่แหละแล้วผมก็ไม่รับสายเลย
เขาเป็นราชการไหมอ่ะพี่
ไม่ใช่เป็นเอกชนธรรมดานี่แหละรู้จักกัน
เป็นนักการเมืองอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ใช่
ใช่เป็นคนเลย ทีนี้เท่ากับว่าตอนเนี้ย เราจะเดินยังไงต่อคะหรือว่ารอ
ก็เดินต่อ วันที่ 5ไง
ทนายให้ก็ยังจะใช่ไหมคะ
เป็นที่ก็บอกแล้วไง
หมายความว่า
บอกว่าถ้าปราบใดบิ๊กโจ๊กไม่ถอนพี่พี่ก็เป็น แต่ถ้าเอา คือกลยุทธ์ในการรบในศาลเนี่ยมันอยู่ที่ตัวพี่
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่ตัวบิ๊กโจ๊กหรือไม่อยู่ที่น้อง8คน ถูกไหมครับ การสู้ในศาลหรือว่าการให้การในชั้นสอบสวนเนี่ย มันอยู่ที่เราด้วยเราต้องให้คำแนะนำในเรื่องข้อกฎหมายข้อเท็จจริงคุณจะต้องทำยังไงไม่ให้เพลี่ยงพล้ำ ใช่ไหมครับมันเป็นอย่างนั้นครับ
พี่เปียครับพรุ่งนี้ก็วัน เรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์พี่ยังมีอยู่ไหมครับพี่
มีสิ
มีนะ
มีแน่นอนเอกสารเสร็จแล้ว
เป็นเอกสารที่บิ๊กโจ๊กเอามาให้
วันที่5วันที่5
แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าก่อนวันที่5ถ้าทางพี่โจ๊กถอนทนายความก่อนตรงนี้ถือว่ายุติไหมคะ
ก็ยุติไงยุติ
ก็ยุติก็จบ
เอาลองดูก็ถอนก็ถอนเอาเลย
แล้วที่คุยกับทางบิ๊กโจ๊กล่าสุดท่าทีแกเป็น
ไม่มีถอน
ไม่ถอนเหมือนกัน
ไม่ถอนแน่นอนแกไม่ถอนครับ
ค่ะ
เพราะว่าอนันตชัยเนี่ยทำตรงไปตรงมาใครถอนก็ถอนผมไม่ได้สนใจผมไม่ได้แกผมไม่ได้คนหิวแสงนี่ ผมไม่ใช่ทนายที่หิวแสงก็ต้องกระสันมาทำคดีเขานะครับพอตัวเองไม่ได้รับการพิจารณาก็มาโจมตีคนนู้นคนนี้ไม่ใช่ทนายแบบนั้น
ค่ะ
ผมรู้นะมีทนายหลายคนอิจฉาตาร้อนผมอะนะครับรู้แต่อย่าพูดอะไรเป็นใครนะครับ
ตอนนี้เท่าที่คุยกับทางบิ๊กโจ๊กอะค่ะท่านเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก็หายหน้าหายตาไปจากหน้าสื่อ
ก็บิ๊กโจ๊กก็สบายดี
ค่ะ
ผมบอกท่านว่า อยากให้ท่านเนี่ย ไม่พูด เพราะว่าคำพูดของเราเนี่ย มันจะทำให้กระทบต่อบุคคลอื่นน้องก็รู้ว่าตอนนี้มันกระทบคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่า ท่านบิ๊กโจ๊กจะมาผมมีอำนาจเหนือบิ๊กโจ๊กไม่ใช่ ผมไปได้สั่งรองผบ.ตร.ไม่ได้
ค่ะ
ผมก็มีข้อตกลงกันว่าในสนามรบผมต้องเป็นใหญ่ แต่เมื่อเลิกรบท่านเป็นใหญ่ ฮ่องเต้ต้องใหญ่แต่ถ้าในสนามรบแม่ทัพต้องใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อผมกำลังรบอยู่เนี่ยและกำลังได้เปรียบเนี่ยอย่ามาห้ามผมรบนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหลังจากเลิกรบแล้ว ท่านจะตัดหัวผมก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะครับนี่คือกลยุทธ์ที่ผมบอกกับบิ๊กโจ๊กเขาก็โอเค เขาบอกว่าตราบใดที่ผมยังรบอยู่เนี่ย ท่านอย่ามาห้ามผมแต่เมื่อไหร่ท่านหมดคดีความหรือท่านไม่ใช้ผมท่านก็ถอนผมมาจบ
เดี๋ยวขอกลับไปเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์นิดนึง มัน
ใจเขาคุณมาหาผมในขณะที่คุณเนี่ย มีเลือดท่วมตัว กำลังสู้โชงเชงโชงเชงอยู่แล้วมาหาแม่ทัพ แม่ทัพก็ต้องการออกมารักษาก่อนรักษาแล้วก็รบต่อนะครับ เพราะฉะนั้นจุดยุทธศาสตร์ตัวนี้เนี่ย ผมก็คิดว่า ในความรู้สึกของผมเนี่ยนะครับในฐานะที่ผมเป็นทนายเนี่ยผมก็ต้องรบต่อไปนะครับ
ทนายคน
คือ และคดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่คดีธรรมดา มันเป็นคดีใหญ่ประชาชนให้ความสนใจ และผมอยากจะบอกนะครับไอ้พวกที่มาวิพากษ์วิจารณ์ผมอะนะครับ ผมใช้วิชาชีพ คุณไม่ต้องมารู้ดีมากกว่าผมหรอก คุณวิเคราะห์วิจารณ์กันจังเลยว่าผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ แล้วคุณมาลบกับผมป่ะเนี่ย ถ้าคุณมาลบกับผมแล้วโอเคแต่คุณไม่ได้มาลบกับผมเนี่ยคุณจะมายุ่งอะไรกับผมใช่ไหมคุณจะวิจารณ์อะไรกันนักหนานะบางคนก็ แหมผมไม่อยากจะใช้คำสอใส่เกือกนะ แต่มันก็เกินไปครับ
ค่ะ คนที่ติดต่อเรามาเนี่ยเป็นนายตำรวจไหมคะหรือว่าเป็นวงการอื่น
ผู้ใหญ่นี่แหละ เป็นคนในวงการตำรวจนี่แหละ
เป็นวงการตำรวจใช่ไหมคะคิดว่าจะน่าจะเป็นคนเดียวกับบิ๊กโจ๊กที่ติดต่อไปหาบิ๊กโจ๊กเลยไหมคะที่บอกว่าให้
นะครับ ครับ คนละคน
เป็นคนละคน
คนละคน
เขาได้มีการแบบว่ายื่นข้อเสนอหรือว่า
ไม่
อะไรให้เราไหม
เขาสั่งตบหัวแล้วก็ลูบหลังไง
แค่เตือน อืม
เข้าใจความหมายตบหัวลูบหลังพี่ชอบพูดปรัชญาเพราะพี่เอกภาษาไทยศิลป์ภาษานะโอเค
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าทางพี่โจ๊กเนี่ยบอกว่าจะถอย
ถอยก็ต้องถอนทนายอนันต์ชัยออก
แนวทาง ถ้าไม่
ถ้าถอยก็ถอนอนันต์ชัยออก
อ๋อถ้าถอนก็คือจบ
ต้องถอนเลยต้องถอนเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ย
ใช่ไหม
เราทำงาน เพื่อความถูกต้อง เราอยากจะเอาความจริงมาเปิดเผย แล้วก็เราอยากจะหยิบข้อเท็จจริงให้สาธารณรู้และผมอยากจะบอกนะครับ ไอ้พวกที่วิจารณ์ว่าผมชนะคดีแน่เนี่ยคุณเข้าใจผิดนะ การทำคดีของผมเนี่ยจะแพ้หรือชนะนี่มันอยู่ที่พยานหลักฐานมันอยู่ที่ข้อเท็จจริง ที่ผมจะได้มาคดีนี้อาจจะแพ้ก็ได้คดีนี้อาจจะชนะก็ได้ใช่ไหมผมก็ไม่ใช่ว่าทนายเทวดาถ้ามีพยานหลักฐานแน่นหนาผมอาจจะแพ้ก็ได้ แต่อาจจะไม่แพ้ทุกคน อาจจะชนะบางคนหรือแพ้บางคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เคยพูดเลยนะว่าคดีนี้ผมจะต้องชนะ และหาว่าผมขี้โม้บ้างผมเคยพูดตรงไหนคุณดูดิผมเคยพูดไหมว่าคดีนี้ชนะผมบอกว่ามีคนถามผมว่า ถ้าคดีแพ้เป็นยังไงผมบอกคุณเข้าใจผิดแล้วผมมาทำคดีนี้เนี่ย เป็นการทำให้ความจริงให้ปรากฏ นะข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงก็เปิดเผยขึ้นมานะครับผมไม่เคยพูดสักคำหนึ่งว่าคดีนี้ชนะแน่นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาโนครับผมไม่เคยมโนครับ
พี่ครับขออนุญาตครับผู้ใหญ่ตำรวจที่โทรมาหาเราอะเขาได้บอกไหม
อย่ารู้เลย เดี๋ยวช็อก
คือมันมีกระเทือนขนาดนั้นเลยเหรอ
สะเทือน เด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาวเอาว่างานแค่นั้นก็ยัง
มันจะกระทบถึ
กระทบหมด
งการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ที่เพิ่งผ่านไปไหม
ไม่รู้ไอ้นี้ไม่ทราบบอกไม่ได้มันกระทบแน่นอน
ค่ะ
บอกว่าเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว จำคำนี้ไว้ สะเทือนจริงๆ นะครับ โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ที่ทางพี่โจ๊กบอกว่ามีคนแบบ